ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่2นะกับการเกี่ยวปาล์มสูงสูง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ตอนนี้ก็ไม่สูงมาก นะประมาณ จะ
มันมาล่างลงเลย
5-6 เมตรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนับกายยากซะเหลือเกิน เอาเดี๋ยวซูมเข้าไป
ถ้ามันเกี่ยวมันเกี่ยวมันมันคิดว่ามันคิดช้าหน่อยมัน
นี่ ที่ดูเนี่ยเหมือนจะเกี่ยวตามเกลียวนะทางปาล์มเลยนะนี่ผมจะทำนิ้วแบบนี้ ทางมันก็จะปึ๊บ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 หมุนไปแบบนี้ <laughs> น่าจะใช่แหละนะเขาได้เห็น ที่ผมไปศึกษามานะเขาเรียกเกลียวเกลียว นี่แล้วก็ไปเกี่ยว ก้านทางเอ้ยก้านทลายอีกฝั่งหนึ่งนี่ดู นะดูไว้ได้เลยนะนี่ใครเกี่ยวว่าเป็นดูคลิปผมเยอะๆนะ <laughs> นี่ลงมาแล้ว นะนี่ สุราษฎร์หนึ่งก็จะเขียวๆส้มๆแบบนี้แหละต้องทำใจนะเพราะว่าเมล็ดมันไม่สมบูรณ์ สุราษฎร์ที่แบบยังไม่ถึงนะ สุราษฎร์9กูยังไม่ได้เลยโชเฟอร์ มึงให้11แล้วเหรอ ใจเย็นเดี๋ยวกูช่วยเก็บ <laughs> นี่ครับก็ใช้ได้นะนี่เป็น2นะ ดูเมล็ดกันนะ นี่ ใช้ได้นะนี่
สองก็ได้นั่นแหละ
นี่ดู น้ำมันใช้ได้นับ2
กินดูมันไหม
ก็ลองเที่ยวดูส่วนแบบนี้
ไม่รู้สองหรือหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็ได้สองก็ได้ก็บอก
เนี่ยดูมันเขียวนะแต่ข้างในเราจิกดูนะ อยากให้โรงงานทำความเข้าใจด้วยนะนี่ดู เห็นไหมข้างในก็ส้มนะแต่ว่ามันเหลือบเขียวนะ
เหลือบไปไหม
มันก็สุกแล้วแหละแต่ว่าไม่ร่วงแค่นั้นเลย โรงงานมันไม่ชอบแบบนี้ แต่ก็ช่างแม่มัน <laughs> เพราะเราไม่ได้ไปขายโรงงาน <laughs> หยอกหยอกหยอกนะก็ตัดปาล์มสุกก็ดี นะถ้ามีเวลาเก็บลูกร่วงนะ ส่วนมากถ้าร่วงเกินเนี่ยก็ ลูกร่วงก็เราเก็บไม่ทั่วถึงนะรกๆแบบนี้ด้วย ระหว่างรอเกี่ยวปาล์มก็ดูดีแม็กบรรทุกไปก่อน เอาเดี๋ยวดูโชเฟอร์ยกทลายปาล์มใหญ่ๆนี่มันยกแบบนี้นะ แนวทางการยกของมันก็แบบนั้นแหละ <coughs> ก็แล้วแต่ความถนัด นะของแต่ละท่านว่าจะยกแบบไหน นะครับ <coughs> เสียงก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าเสลดเต็มคอซะละกัน นี่มาทำงานรอดก็บุญโขแล้ววันนี้นะ ปกติต้องสลบไปแล้วนะครับ น็อกครับน็อก
ไม่มี
บางคนก็บอกว่าให้สุกร่วงนะแต่ว่า แบบนี้กำลังดีแล้วนะดีแล้วนะสุกร่วงเนี่ยโรงงานมันกระเทาะได้ง่ายนะบางทีมันเอาไปกระเทาะไม่ทันนะก็ เน่านะ <laughs> ผมมีเพื่อน อยู่โรงงานเนี่ย เอาไปถึงก็เน่านะแม่เจ้าคุณภาพน้ำมันก็ไม่ได้อีกนะมันต้องกลางๆนะโรงงาน ต้องเข้าใจนะเว้ยเฮ้ย <laughs> กูจะโดนป่าวะเนี่ย นี่อุปกรณ์ครับก็มีถังมีเหล็กทิ่มนะเก็บลูกร่วง ใจเย็นๆโชเฟอร์เดี๋ยวกูช่วย โชเฟอร์บอกมึงจะถ่ายเหี้ยอะไรนะ นะ มันร่วงเกินก็เน่านะครับกว่าที่ลานจะลำเลียงไปโรงงานเนี่ยที่ผมดูนะ แม่งก็เน่าหมดแล้วนะ ก็คือ มันไม่ต้องถึงกับสุกร่วงก็ได้นะเนี่ย เอาแบบพอดีเห็นนะครับ ถ้าเอาไปตั้งที่ร้านก็ร่วงหมดนะแบบนี้ ส้มๆแบบนี้เราลองตั้งทิ้งไว้ในแปลงนักคืนเนี่ยผมเคยตั้งไว้นะ โดนน้ำค้างแม่เจ้ามันก็ร่วงหมด
ไม่ได้ตั้งอะมันล่อง
นะมันก็ร่วงหมดนะมันเกินไปนะบางที มันเป็นข้ออ้างที่มากดราคาเกษตรกรอย่างเราๆนะ
เพื่อนเราบอกว่าที่โรงงานมีเน่าก็มีนะ
นี่ก็ยังล่อง <laughs> ล่องอะไรของมึงเนี่ย ก็ราคายังลงต่อเนื่องนะแม่เจ้าไม่รู้พรุ่งนี้จะลงหรือเปล่า ก็ต้องทำใจนะเราเกษตรกรตาดำๆก็ ทำไปนะเก็บไปยกไปเกี่ยวไป <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะ นี่โอ้โหแม่เจ้านี่ต้นโคตรเล็กนะแต่ลายใช้ได้นะต้นนี้ ต้องแคปหน้าจอไปแล้ว นี่ดู ก็จะเกี่ยวยากอีกแบบหนึ่งแล้วนะแบบนี้ ไอ้ทลายที่มันแบกออกมาเนี่ยมันก็จะต้องใช้แนวทางการเกี่ยวแบบนึงนี่ดู นะนี่ดู เล่นทายยากนะเมื่อกี้ก็เกี่ยวมือเดียวด้วยนะผมไม่ได้ถ่าย โคตรเทพเลยนะคนนี้ของผมเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดไปเลยลูกพี่ <laughs> มือเดียวก็เกี่ยวมาแล้ว <laughs> นี่ดูโคตรส้ม สุราษฎร์ดึงแน่นอนแบบนี้ เจ้าแร่ปาล์มส้มอีกนะโอ้โหปาล์มส้ม แล้วมันจะตายได้กันเลยทีเดียวเจียวโรงงานเนี่ย เอาคอมเมนต์ถึงโรงงานหน่อยโชเฟอร์
ไปไกลๆตีน
<laughs> ไปไกลๆตีนมึงพูดกับโรงงานแบบนี้ได้อย่างไรนี่ <laughs> โชเฟอร์บอกอะไรตากูเขียวนะมึงใจเย็นดิเดี๋ยวกูช่วย
พูดกับมึงอะไร
<laughs> นี่คือสาระนะ นี่ดูแบบนี้นะนี่มันไม่ร่วงก็จริงนะเดี๋ยวไปตั้ง2-3 วันมันก็ร่วงนะมึงต้องใจเย็นๆนะมึงใจเย็นๆนะโรงงาน <laughs> มึงสงสารเกษตรกรเถอะแม่เจ้าปุ๋ยสอบ 2,000 นะ ต้องทำใจนะครับ <coughs> นี่ ราคาเนี่ยให้มันสมดุลกับราคาน้ำมันหน่อย <coughs> น้ำมันไม่เจ้าลิตร35ไม่มีอ้าวไม่มี เป็นไงบ้างโชเฟอร์วันนี้ ไม่ทำให้เข็ดแขนได้ใช่ไหมครับ ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า ทลายน้อยเกินนะโชเฟอร์บอก นี่ แบบนี้ดูดิว่าเกี่ยวไงนี่ ก็ดึงมาก่อนนะนี่เขย่าเขย่า แล้วก็ล้วงไปทางซ้ายนะครับนี่ทางซ้ายของทลายนะปึ๊บ เชือดนิ่มนะเชือดนิ่มแบบนี้ สบายสบาย นี่ก็คือไอ้จูนะจูตัวนี้ดุมากนะ ระวังกันด้วย <laughs> คนดูบอกอะไรของมึงเนี่ยมึงให้กูดูปาล์มดูอะไร ไม่ ทางค่อนข้างที่จะแข็งนะนี่ ถ้าทางแข็งแบบนี้นะครับก็ต้อง2100ช่วยคุณได้นะครับ
มันคือมา
2100เนี่ยหาใส่กันได้นะเพราะว่ายังไม่แพงนะราคารู้สึกว่ายังไม่ขึ้นมากสักเท่าไหร่ นะนี่ ชึบ หมดนะครับนี่
เอาไม่ออกเอาไม่ออกละ
ก็คือเคียวคมเกินนะเม็ดแล้วนะ โอเค
ต้นโนมีอ่ะต้นโนไม่มีอ่ะ ต้นโนมีไหม
นี่ ไปตั้งเดี๋ยวมันก็ร่วงนะใจเย็นๆนะโรงงาน
มึงไม่ใช่บีบทันมึงไม่บอก
นะคุณบีบไม่ทันหรอกครับผมบอกได้คำเดียวเน่าเปล่าๆนะเน่าแล้วก็เพื่อนผมบอกว่าเพื่อน มันทำในโรงงานนะมันเน่าเนี่ยน้ำมันก็จะดำ เป็นสีข้นตะกอนแล้วมันก็ต้องกรองหลายชั้นอีกนะ มันต้องทำความเข้าใจด้วยนะโรงงานเว้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย หนู เฮ้ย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  โอเคนะคลิปนี้วันนี้แล้วกันนะไม่รู้กูจะโดนโรงงานบูลลี่หรือเปล่า นะแต่เอาเป็นว่าเราพูดจากใจจริงเกษตรกรนะช่วยๆกันหน่อยเถอะ นะข้าวยากหมากแพงนะโอเคประมาณนี้นะชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะลาไปด้วยต้นนี้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
นี่แล้วนี่เหรอวะมีเยอะ